กัมพูชาทำยังไงถึงผลิตข้าวที่ดีที่สุดในโลกได้ เมื่อไม่นานมานี้ข้าวหอมมะลิผกาลำดวนของกัมพูชา ได้รับรางวัลข้าวที่ดีที่สุดในโลกเป็นครั้งที่ 5 แล้วกัมพูชาทำยังไงข้าวของตัวเองถึงขึ้นมาอยู่ระดับแถวหน้าของโลกได้ นี่ก็มาจากนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาในการฟื้นฟูประเทศหลังการปฏิวัติเขมรแดง โดยรัฐบาลได้เข้ามาเน้นฟื้นฟูภาคเกษตรกรรมเพราะในช่วงปี 1990 การเกษตรถือเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญคือมีสัดส่วนราวๆ 45-50% ของ GDP และเพราะการผลิตข้าวมีสัดส่วนมากสุดในภาคเกษตรกรรม รัฐบาลเลยออกนโยบายส่งเสริมการผลิตข้าวเปลือกและการส่งออกข้าว โดยในปี 2013 รัฐบาลได้กู้เงินกว่า 55 ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก The Asian Development Bank และอีก 24 ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก Global Agriculture and Food Security Program เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวในประเทศ โดยโครงการนี้สนับสนุนการกระจายเมล็ดพันธุ์ไปสู่ท้องถิ่น การจัดสรรที่ดินเพื่อการเกษตร และการส่งเสริมการค้าและส่งออกข้าว การอุดหนุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ต้นทุนลดลงและเพิ่มผลผลิต และพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มีความหลากหลาย ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมข้าวของกัมพูชาก้าวขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆของโลกได้